งอ่ะ
พี่ฟาง
ไปอย่างเดียวเนาะ
จะลงดูท่า
เว้ยกลัวก็ไปติดข่างซะนี่
มา
สวัสดี
หมุนเบิ้งแล้วมันก็
รถ
ครับ
ขึ้นแล้วเนาะ
อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดๆครับ อะไรครับเป็นอะไรครับเนี่ย ฮะ
รถทีมงานจมครับ
โอ้จะเอาช็อตเด็ดก็ไม่บอกเนาะ
เที่ยวช่างเหี่ยวครับเที่ยวแล้วตุ้งเที่ยว้
โอ
เที่ยว
ไม่เกี่ยวกับผมเลย
เที่ยว
ไร
ตอนเช้าเราจะเอาแฟบล้างคันได้ไหมนี่
เฮ้ยไอ้ป๊อก
อยู่ที่ อู่ช่างเอี่ยวครับ
ป๊อกถอยรถเรามาดิ
มาดูครับลูกพ่วงจมครับผม เอารถใคร คนขี้ยางครับ เรียบร้อยเลยครับจบเกม เอารอยยี่มาดึงแล้วครับไม่ขึ้นครับตอนนี้กำลังให้จานชู เอาเจ้าสมลายมาครับ200แล้วก็คัน120ดึงตูดครับส่วน200จะดึงข้างหน้าครับ ไม่รู้ว่าขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับ ต้องลองดูครับ ใครโทรมาเนาะมาเนี่ย ฮะ
ไอ้ปานยนต์แล้วพี่เหี่ยว
ยังไม่ได้ไปไหนตรงไหนเลยเนี่ย
ไปแล้ว
ไหนอภิธรรมอะไรเนี่ยยังแดงอยู่เลย
ไปจะถึงจะไปสวดแล้ว
อ๋อยังไม่ถึงงาน
ช่างเอวโทรมา ก็เลยมาดูนี่
ยังไม่ถึงงาน
ยัง
มันมีน้ำเลย ของผมมีน้ำเลย
เอาใครมาด้วยพี่
ไอ้ บอย
บอย
มน กี้ใครไอ้ทรงลาบแบบเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
ไอ้แซมเหรอ
แซมไหนอะ
ไปนู่นแล้วเดินนู่น
เสียตินมาแล้ว
บอกเสียเตามา ดึงพร้อมกันเลย
โอ้ยตรงนี้ที่ผมไม่ใช่เหรอ
ที่ถมไว้
สปอร์ตไว้ได้รถกระบะไม่มี
ฝนตกด้วยใช่ไหม
คนขี้ยางครับ23 ตันแล้วดึงขึ้นไหม
ฝนตกใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตกได้หรอ
ก็มันเปียกอ่ะ
ดินมันชุ่ม
ตกก็วิ่งออกมาทางสายเก้ามันถนนเปียก
ไปนู่นเลยเปิดสปอตไลท์หน้าเราเลย ไม่ตกปล่อยๆ ป๊อกเดินหน้าหักขวาก่อนแล้วก็ตีวง ถอยแอบไปนู่น ฮะ ถอยมาก่อนเลย
จานชูมาถึงแล้วครับ
เดินหน้าไปก่อน
เดินหน้าขวาให้หมดแล้วก็ตีซ้ายคืน
บล็อกยกล้อโชว์หน่อยบล็อก ยกล้อโชว์หน่อยดิ
ไม่ใช่พี่เหี่ยวยกไม่ได้
ได
เดินหน้าหักขวาไป
้
หักขวาหมดเลย
โอ้เกียร์อะไรออกตัวเกียร์อะไรเนี่ย ฮะ เกียร์อะไร เกียร์หนึ่งทำไมมันเร็วแท้
พอถอยมา
ตรงก่อนตรงก่อน
มาลุ้นกันครับจะขึ้นไม่ขึ้นครับ
มาเลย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  ตรงมาตรงมา เดียวตรงไหน ตรงเลยตรงเลย ตรงมาตรงมาตรงมา ปักตรงมาปักตรงมา
หักขวาหมดเลยหักขวาหมดเลย
โอ้โหเหม็นขี้ยางมากเลย มึนตึ๊บเลยผม
พุ่งมาเลยพุ่งมาเลยพุ่งไป หักขวาหมดเลยหักขวาหมด อีก พอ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  ถอยถอยอีกถอยอีกถอยนิดนึง อีก
อันนี้หนักกี่ตันช่างเอี่ยว
อันนี้ประมาณ เมื่อวานใส่มา24,900ใส่มา24,900
อันนี้เท่าไหร่
ไหน
เนี่ย น้ำหนัก
น้ำหนักนะ24,900
24,900
ใช่ก็ปล่อยน้ำประมาณตอนนี้น่าจะเหลืออยู่23
24,900 รถหนักเท่าไหร่นี่
ฮะ
รถนะ
รถหนักรถเปล่านะ
นั่นแหละ น่ะ
รถเปล่า12 ตัน 8
12 ตัน 8
24 ตันไม่เกิน25ตัวจะเกิน
ก็บอกเมื่อกี้บอก24 ตันเนาะ
ก็ รวมรถไง
รวมรถ อ๋อรวมรถ
รวมรถ
นึกว่าเฉพาะขี้ยาง
ก็ถ้าเกินมันเปิดน้ำสองรอบก็หมดแล้ว
บอก โอ้ยทำไมไม่เปิดไฟอ่ะ
อยู่ดวงเดียว
ฮะ โอ้ขาดอีกแล้ว
โอ้ โหจันชู
ย้ายบ่อยเกินครับ
ทำอะไรดิ สวัสดีครับ
กำ ลังพิ้วเลย
กำลังปิ้วเลยเหรอ
เออได้ที่แล้วอ่ะ
ไปที่แล้ว
กำลังพิ้ว
เย้
มาดูครับจะขึ้นไม่ขึ้นครับ นี่ เจ้าส้มลายมาเองเลยครับ ลากลูกพ่วงน้ำหนัก23 ตัน
โอ้ยมอไซค์
ขึ้นไหมพี่ คิดว่าขึ้นไหม
ครับ
อ๋อสวัสดีครับ โอ้ เสียเต้าตัวนี้โอ้นึกว่าใคร เสียไปยืนทางนู้นเด้อ ยืนทางนู้นอ่ะแล้วก็ดึงตูดเด้อ ครับยืนฝั่งทางนู้น
กลับบ้านนะ
เอามาลุ้นกันดึงขึ้นไม่ขึ้น
พายเรือเอาหรือว่ายังไง
อู้ถามคนขับเลย
ไอ้ทู
ก็ลองดูก่อนนะ
ฮะ
ลองดูก่อน
เอาฮิตาชิเจอฮิตาชิครับ คันนี้ EX 120-2 มาช่วยกันครับ โอ้ฝักพวกกันครับ EX 120-2 เสียเต๋า เจ้าส้มลาย ZX 200-1 ครับ มาดูว่างานนี้จะขึ้นไม่ขึ้น ขับโดยอาจารย์ชู ลูกอีสาน เอา
มันต้องเอาคันน้อยไปดันทางโน้นดีกว่านะ
นี่ไงจะไปดึงฝั่งโน้นไง จะไปดึงฝั่งโน้น
ให้มันประคองไว้อ่ะเนาะ
ใช่จะไม่จะดึงตูดไงดึงตูดช่วยไง
โอ้โหใครเอาเนาะ
เสียเต๋า
โอ้หมอฟาร์มอะไรมาทิ้งฟาร์มให้ฟังเลย
นี่นะ
ยังไม่ได้อาบน้ำยังไม่ได้อาบน้ำเลย
<laughs>
เมาแล้วไอ้หมอฟาร์มอ่ะ
โอ้กว่า
โอ้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้าเลยแต่เช้าทิ้งฟาร์มให้ฟังเลย
งานนี้ถ้าไม่ใช่พรรคพวกกันเนี่ย ผมบอกเลยว่า หารถมาช่วยยากครับ ถ้าไม่ใช่พรรคพวกกันเนี่ยผมก็คงไม่ได้มาหรอก เพราะว่าถ้าเรามาเนี่ยไม่รู้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นไง
พี่ก็ไม่ได้มาดูหน้างานด้วย
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับ ต้องขึ้นครับ ครั้งแรกต้องขึ้นเลยนะถ้าไม่ขึ้นนี่ยุบลงอีกแน่นอนเลยครับ เพราะว่าติดคานหมดแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูครับ มันติดคานหมดแล้วนี่ ตรงนั้นอ่ะ คานจำดินหมดเลยอ่ะ โอ้สลิงใหญ่อยู่ น่าจะขึ้นนะครับ เสียบล็อกกับรอ
ยังไม่ได้อาบน้ำเลยหมด
มาถึงตี 3อ่ะ
เน้น
พี่เก่งก็มาครับยังไม่ได้กลับบ้านเลย <laughs> อ๋อก็รบกวนทีมงานนะครับรบกวนทีมงานหน่อยช่วยกันครับ ดึกดื่นค่ำคืนยามการเราก็มาครับ
หลายทบเลย
ทบหน่อยเด้อ
พี่เอาตัวนั้นเข้าก่อนนะผมไม่เอาหลายทบเลย
นี่สลิงทำไมเป็นอย่างนั้นช่างเอี่ยว
ขาดไง
ฮะ
ขาดพอ
มันจะอยู่ไหมนี่
พี่เกี่ยวผมก่อนเดี๋ยวก่อน ยกก่อนเดี๋ยว ไม่ได้ผม
เอองั้นแหละได้อยู่
เดี๋ยวเสมอก่อนเดี๋ยวปล่อยก่อน เดี๋ยวให้มันเสมอก่อน ไม่ต้อง
เดี๋ยวเตา เดี๋ยว เตา
พี่
เกาะตูดเด้อ
ผมว่า กอดตูดแล้วก็ยกขึ้นหน่อยพี่
ครับ
เนาะอย่างนั้นเนาะ
ยืนดีกว่านี่บ่ ยืนตรงนี้ดีกว่ามั่งนี่ ยืนแอบฝั่งนี้หน่อยนี่ นี่ไม่มีแรงหรอก เนี่ยยืนตรงเนี้ย
ผมว่าจะแค่ยกขึ้นนะพี่
นั่นแหละ
แล้วให้200ดึงเลยเพราะว่าตอนนี้มันชนคานอ่ะพี่
ช่วย ไม่ช่วยดึงมาด้วย ครับ เนี่ยยืนแอบแบบนี้เลย เนี่ยตั้งลำใหม่มาแอบนี้หน่อยนี่
มันไม่มีเหลี่ยมอ่ะพี่มัน
ฮะ
เกาะไม่ได้แล้ว
บอ
ไอ้ตรงเหลี่ยมนะ
ไม่ต้องหักไม่ต้องหัก
เดี๋ยวเตาแอบมาข้างนี้หน่อยเนี่ย โอ้ย เดี๋ยว ไอ้คันนี้ช่วยดึงก่อน เดี๋ยว คันนี้ยังไม่ดึงเลย เดี๋ยว จังเอวเดี๋ยวก่อน คันนั้นตั้งลำก่อน ยังไม่ได้เกาะเลย เอาเลย มา เลย เลย โอ้ จบข่าวครับอู้ เรียบร้อยเลยครับ สบายเลย ปาด โอ้ แรงดึงมันเยอะเหมือนกันเนาะ200เนี่ย ไม่ธรรมดา โอ้ แรงเนาะ
200แรงอยู่แล้ว
ปาด
อันนี้มัน12 ตันกับ20 ตันเนาะ
ปาดตัว ดึงสบายเลยเนาะ
เราไงถอยออกมานี่ถ้าเลิกเรา
ฮะ
ถ้าเลิกเราถอยออก
ถอยแล้ว เดี๋ยวให้เขามาต่อลูกนี้ก่อนก็ได้ เดินแมคโครออกไปนู่นต่อลูกแล้วกลับตรงนี้เลย
กันเลย กันเลยกันไปก็มีกันไปไหน
เรียบร้อยครับ โอ้ภาษาอะไรวะคุยภาษาอะไรกันเนี่ย
กันเลย
ฮะ
ไปกันเปล่าไหนวี
โอ้ โอเคครับ เรียบร้อยครับปลอดภัยครับ ภารกิจนี้เสร็จสิ้นด้วยดีครับ
ไว้หนึ่ง
เอารถมาต่อเลย หรือจอดไว้ตรงนี้ป่ะ หรือจะไปเลย เอารถมาต่อออกให้เรียบร้อยเลย
ตอนนี้ ตรงนี้เช้า
ออกตรงนี้ป่ะ ขี่ยาง โอเคครับ หลับฝันดีครับทุกท่านครับคลิปนี้ลาทุกท่านเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับ ปลอดภัยแล้ว